สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้มันพามาไหนเนี่ย
มาตลาดตอนโต้รุ่งกลางคืนนะคะ ของหัวหิน
พามาตลาดโต้รุ่งแต่ช่วงนี้จะเงียบหน่อยเนาะเพราะว่าโควิดแล้วเนาะ
มาก
ภูมิพามากินอะไรอะ
ฮะมากินขนมป้าตับค่ะอร่อยด้วย
ปัดขนมอะไรนะ
ขนมหวานป้าตับ
ขนมหวานปลาตับขนมตำนานไหม
ตำนานของหัวหินค่ะ
อ่าโอเคเพราะเราก็กินเราก็เคยกินกันเนาะจากทีนี้รอเพื่อนอีกเดี๋ยวรอเพื่อนมา
นี่เขาได้ยินเราไหมเนี่ยได้ยินไหม
ได้ยิน รอเพื่อนเนาะ
เดี๋ยว รอเพื่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะพาไปรีวิว
รอเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นถนนกลางใจเมืองเลยนะฮะ ของหัวหินนะฮะเดี๋ยวรอเพื่อนอ่าร้องไห้แล้ว ถ้าไปทางนู้นก็จะเป็นไปทางไปหัวเอ่อกรุงเทพ
กลับกรุงเทพกลับกรุงเทพ
ถ้าเกิดไปทางนี้ก็จะเป็น
ร้าน
ปาน ลงปานลงประจวบไปทางนี้นะฮะแต่ช่วงนี้เงียบมาดูรถโล่งมากปกติรถรถหัวหินบ้านบ้านบ้านครูเอ
นี่วันศุกร์นะ
ศุกร์เสาร์ที่ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
โอ้โห
แต่ตอนนี้ศุกร์เศร้าส่งเนี่ย
ศุกร์เศร้า เสาร์เงียบตอนเนี้ยเพราะเป็นโรคระบาดอะเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติ ทุกคนถามว่าครูเอทำไมเมื่อไหร่จะกลับบ้านแพงคอมเมนต์มาเยอะมากทั้งที่ครูเอก็บอกไปแล้วว่า บอกไปในไลฟ์สดบ้างบอกไปในคลิปบ้างครูเอจะกลับประมาณต้นต้นเดือน หรือไม่ก็สิ้นเดือนเนี่ยมันก็ประมาณต้นต้นเดือนเพราะทำเรื่องบ้าน เรื่องธุระที่บ้านของแม่ให้เสร็จก่อนแล้วจะกลับ กลับแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่กลับนะคะ กลับแน่นอนนะจ๊ะจะเย็นๆได้กลับแน่อ่ะเดี๋ยวครูเอให้ดูบรรยากาศโตโล่งมาถึงนะแต่ว่ารอเพื่อนอยู่
ฮะ
รากบัว
นั่นแหละ เหลือชิ้นหนึ่งก็ซอยให้เป็นสี่พี่จะได้ดูดีหน่อย
อืม
ได้ดู
ฮึ
เขาใหม่กินนี่เขาใส่ถ้วยอย่างนี้นะเขาไม่ต้องล้างใช่ไหมใหม่
ขายดีไหม ขายดีไหมอุ้ย เห็นตักไม่ได้หยุดเลยไม่ใส่หน้า
ไม่ไม่ไม่แก้วทิ้งได้เลยเนาะ
เออเดี๋ยวเป็นแพนด้าก็มาแบบนี้แหละ
อ่า
อือหืออร่อยมาก
เราจริงอันเนี้ยตอนแม่เขาทำแม่รถรถในลูกแล้ว
แป้งหนูเรียว
ไม่ใช่
รุ่นอะไรนะ
อ่ามาจ้ะ
ขายเขาก็หาหูดิบก็
นี่ไงมาพูดเลย
ตอนเมื่อก่อนอะเป็นแม่เขา
มาแล้ว
สามสิบห้าก็ได้อะ
ชื่อตับขายนะคะ แล้วตอนเนี้ยคือแม่เขาวางมือแล้วก็ให้ลูกเขาขาย
อืม แล้วหูหลิบนี่
แต่รสชาติก็เหมือนแม่เลยนะ
ราคาแล้วเท่าอะไรมูลอนซุนเลยนะ
รสชาติเป๊ะเหมือนเดิมค่ะ สลิมนะอย่างนี้เลยอะ
เออ
เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ข้าวสารนะคะ
เนี่ยน้ำลำไยอะคือแบบเป็นน้ำลำไย
ต้องถึงน้ำลำไย
ที่ว่านั่งกินที่ข้าวสารหรือเปล่าคะ
เลิศ แล้วทับทิมกรอบนะเป็นทับทิมกรอบเลยอะค่ะ
ข้าวสารนะคะ
ใช่ใช่ใช่กันเนี่ย
จะดังแล้วนะ
อืม
ที่ไหนอันนี้ก็เป็นหลวงเหลียเหลีย
ใช่แล้วอุ้ยทำไมใส่ใส่สลิมใส่
ใส่เยอะ
ใส่เยอะจังวะ
สามอย่าง
นี่มาแล้ว
แล้วเขาไม่เขาไม่จ้างเพื่อนเขาเหรอ
ของโคเอมีรากบัวทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิ
ยักษ์อะ
แล้วก็
คนมันไม่มีพี่ยักษ์ก็ไปถ่ายพี่
อันนี้อะไรนะ
ใช่นะ
หืม
เอาไออะไรนะบักพักบัก
ฟักทอง แล้วเพื่อนเพื่อนยักษ์อะ
บักมี่ บักมี่พี่น้อง บักมี่
ไม่เหมือน
เออเรียกกันมาเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร หมอ
เคบับร้านนั้นอร่อยอะ
พี่หมอคะ
ค่ะ
พี่หมอนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้นี่ฟักทอง
ขนุนไง
ไม่ใช่ค่ะ อะไรคะ
บักมี่
บักมี่
โอ้ยบักมี่ไม่รู้จักจ้ะ
อะไรอ่ะ
ภาษาอีสานเขาเรียกบักอันนี้เต้าถึง
อันนี้เต้าทึง เต้าทึงจะมีรวมหลายอย่างค่ะ มีแปะก๊วยมีน้ำลำไยใส่น้ำลำไยแล้วก็มี
โอ้ กินไหม
เม็ดรากเม็ดรากมีรากบัวรากบัวอร่อยมากเมื่อกี้กินไปแล้วลืมให้ดู
ก็นี่ไงก็นี่ไงร่างบัว
รากบัวอร่อยมากที่เนี่ย
แล้วลิงกุลอ่ะเราก็ไปกินหม่าล่า
อืม อืมน้ำหนัก
กินให้จุกไปเลย
ขัน
วันเนี้ยไม่มี
ไปกิน
ปุ๋ม
ตังค์นะ
อะไรอีกอะ
ปุ๋ม
ไม่มีตังค์นะ
ขนาดละลายแล้วยังอร่อยเลยน้ำน้ำ
อุ้ย ลาชูนะลิงกุล
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาเปล่า
ดูดิ
น่ากินมาก
ดูดิรากบัวดิ
เอาเปล่าใช่ไหม
เดี๋ยวกินให้ดู ปุ๋มไหนตรงไหนร้านไหนปุ๋มปุ๋มร้านไหน
ต้องยอมมันเนาะทำไงได้อะ
ค่ะ
นี่
ร้านประตับนะคะร้านเก่าแก่เลยนะคะ
ออเดอร์สองออเดอร์เองวันเนี้ย
อันนี้อุ้ยพี่แกแล้วอยู่
เอา
จะกินน้ำแข็งหรือจะกินบัวลอย
อะไรอร่อยวะ
ปุ่มร้านอะไรนะ
ร้านประตับค่ะร้านเจ๊ตับร้าน
ร้านประตับนะเก่าแก่เนี่ยเก่าแก่นะ อันนี้เก่าแก่จริงๆเหมือนกัน
ก็กินเนี่ย
ดูของกินดิ
มีมะพร้าวกะทิด้วย
เอาเต้าเทิง
ก็คือ
โหน่ากินอ่ะ
เอา อยากกินรากบัวด้วยอยากกินมะพร้าวกะทิด้วย แล้วมันจะเป็นใส่น้ำอะไรอะได้เหรอ เอออะ
เอเอาอะไร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอดูอยู่
จะเอาเต้าทึง
หมอสั่งอะไรอะทำไมหมอ โอ้โหโอ้โหน่ากิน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  อันนั้นของใครนะของพี่ใหม่เหรอ น่ากินน่ากิน โอ้โห กว่าจะมาถึง หมออ้อย
อ๋อใครดีไหมคะ
เอาแล้วอ้าว <laughs> อ่ะเพื่อนนนท์เพื่อนนนท์อุ้ยไป
กินอะไรคะ
ไอขนมหวาน ไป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 
รู้จักเด็กที่ชื่อทรายไหม
ปุ่มแนะนำหน่อยสิครับพี่ปุ่ม
ค่ะ
ไปไหนอะ
โอ้ตอนนี้ร้านดังๆกลับอยู่บ้านจะหมดเลยก็เลยไม่รู้แนะนำร้านไหนบ้างก็ร้านที่เหลืออยู่แล้วกันนะคะ ไหนว่าประกอบกับพี่
พระตับอยู่ไหน
ไหน
เลินดูนโอ้โห
ยอดนี่เดี๋ยวสิ
จะลนทุนแล้วอันไหนอะก็คือคุยอยู่คุยอยู่อุ้ยเสื้อสวยปุ่มปุ่มปุ่มไปดูเสื้อกันปะไปแป๊บเดียว
เอาอีกแล้ว
ไปดูไปดูไปปุ่มเสื้อสวยจริง สีสวย
สี่สี่นั่นแหละค่ะร้อยนนท์
นี่ จริง ๆ แล้วมันจะมียาวไปถึงนู้นตรงมืดๆนู่นน่ะใช่หมดใช่หมดเลยนะ แต่ตอนเนี้ยมันเป็นถนนสองสองฝั่งใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนเนี้ยด้วยโรคระบาดไงก็เลยตัดเหลือฝั่งเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งปิดก็คือฝั่งข้างบนสุดนู่นปิดนะฮะแล้วก็จะบอกว่าทุกคนถามว่าบ้านครูเออยู่ไหนครูเอตอบเลยว่า สิ้นสุดตลาดบน อันนี้ถนนเส้นล่าง สิ้นสุดตลาดเส้นบนนั่นคือบ้านครูเอค่ะ
ต้องไม่ส่งค่ะ
ไม่ได้ส่งแล้ว แขนหักรถล้มรถล้ม เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอะนั่นแหละค่ะ เข้าบ้านครูเออะสิ้นสุด สิ้นสุดนู้นน่ะบ้านครูเอเห็นไหมบ้านครูเอตรงตตลาดโต้รุ่งเลย หลายคนถามว่าบ้านครูเออยู่ไหนปุ่มบ้านเราตรงกับตลาดโต้รุ่งใช่ไหมปุ่มบ้านเรา ก็คือ
บ้านคุยก็จะเลยแบบต้นลุงก็ไปนิด
ตลาดโต้รุ่งนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นสะขึ้นขึ้นขึ้นข้ามสะพานทางรถไฟ
ข้ามสะพานทางรถไฟ
ทางรถไฟไปก็คือบ้านครูเอละแล้วปุ่มไปทำอะไรตรงนั้นนะปุ่มปุ่ม
รอดู
ปุ่มปุ่มปุ่มรอเพื่อนนะรอเพื่อนเนี่ยจะเงียบนิดหน่อย
เพื่อนค่ะ
จะบอกว่าอาหารขึ้นชื่อในเนี้ยเยอะมากในตลาดโต้รุ่งเยอะมากแต่ช่วงนี้เป็นแบบว่าโรคระบาดเขาก็เลยแบบว่า หยุดก่อนหรือไม่ก็ไปขายที่บ้าน อย่างเช่น แต่ก่อนไอติมปั้นนี้ที่เราจะลงคลิปไปก็
ก็ไปขายที่บ้านบ้านเขาเอง
ขายที่บ้านแล้ว อืมหลายเจ้า ผัดไทยผัดไทยเจอาแม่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 ใหญ่
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
ที่เราลงไปก็กลับไปอยู่ที่บ้านตรงนั้นแหละค่ะ หลายอย่างนะที่เป็นตำนานในนี้ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเดี๋ยวรอเพื่อนอืมของเพื่อนของเพื่อน
ที่สำคัญกูเคยจีบเขา
อืม
เก่งอะ
ถ้าเราบอกว่าตอนจะไม่ชอบ
แต่เมื่อรอนคุณมันน่าซักลุกนะเนี่ย
มาก
อืม
อ๋อหัวเราะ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 
พูดจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ดูดูดีไหม
มันเคยจีบปะ
กูหลี เคยจีบแม่ค่ะ
จริงปะ
มันหลอกผู้หญิงไม่ซอรี่เหรอ
ใช่แล้วกูก็งงมาก
รอบโลก
เพราะว่าโดนวางยาสลบหรือเปล่า
เดี๋ยวกูลามถูกว่ะ
อ่ะพี่ใหม่อันนี้อะไรเนี่ย
บัวลอยไข่หวาน
หวานมากปะ
หวานหวาน
หวานเหมือนหน้าน้องอะ
เจ๊ปุ่มจิ้มมาดู
เขาบอกว่าเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วเม็ดเหนียวหนึบมาก
ไม่เป็นหนึบๆใช่ไหม
มันทำไมทำไมทำไมน้ำกะทิน้ำเชื่อมมันมันกลมกล่อมจังวะ
อร่อยจริงอร่อย อืม
เนาะ
อ้อ
มันไม่ได้ดูแบ่งแยกอะบางบางร้านกินมัน
อ้าวมึงกินเนี่ยอ่ะ
มันจะรู้สึกแบ่งแยกถึงน้ำกะทิอะไรเงี้ย
มันกลมกล่อมอ่ะ
เฮ้ยเม็ดมันอร่อยอะอีดอก
กี่รอบแล้ววันเนี้ยห้าสิบยัง
น็อตขนมน็อต
เอาหมอหมอกินดู
เลิกกี่โมงเนี่ยเนาะ
อือหือ
เม็ดเม็ดเม็ดเลิศมาก
มันนุ่มมันนุ่มมันนุ่ม
ถือว่าดีนะ
ให้เขาจริงอ่ะ ให้เขา เม็ดมันหนึบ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 เลยอ่ะ
เออเม็ดมันหนึบหนึบ
ไปดูถูกเขาไม่เป็นใครต้องทา
ว่าไงเพื่อน
ไม่ใส่
สุด
อุ้ย
สุดสุดสุด
ใช่ใช่ไหม
มาก
ถ้วยนี้ร้อย
แม่ค้านะ
มึงต้องไปรีวิวแม่ค้าต้องแม่ค้าสวย
ถ้วยถ้วย ฮะ
แม่ค้า
มึงต้องไปรีวิวที่ร้าน
เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยรุ่นลูกเขาเมื่อก่อนเป็นแม่เขา
ใครดีนะ
โอ้โห นี่ก็รายละเอียดตึบ
ไม่ได้ต้องเอาให้รายละเอียด
ตึบ
สู้ๆนะแม่ค้า
เดี๋ยวเขามาผิดร้านแล้ว
ซื้อที่ไหน
เขารู้
คือน้ำกะทิมันละมุนมากอะ
YouTube เฮ้ย เดี๋ยวคนกูจะถามมึงว่ากูจะถามมึงว่า
ติดตามเขาด้วยนะเขาอยู่สาวน้อยบ้านแพงเพชรบ้านแพง
ไอ้น้อยตั้งแต่ติดคุกมาใช่ไหม
กินเถอะไม่ต้องสารแหน่
ไอ้น้อยตั้งแต่ติดคุกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เนื่องในโอกาส
อ่าอ่าอ่าครูเอลำเพลิน OFFiCIAL
ครูเอลำเพย
เอ่อเภสัช
ไปลำเพลินทำไมอะ
อะไรนะครูเอ
ลำเพลิน
แต่ว่ามันกลับมันกลับมาแต่ว่ามันกลับมารอบนี้มันดูแบบ
อะไรลำเพยลำเพลิน
มันดูแบบตั้งใจทำมาหากินรักลูกรักเมีย
ใช่
อ่า นี่เราก็จะออกออกออกมาจากตลาดโต้รุ่งแล้วนี่ก็เราจะไปไหนครับเพื่อน
ร้านยำ
ไปร้อนไหนอะคะคุณ
ร้านยำค่ะ
อ่าซิกแซกซิกแซกซิกแซกเออตัวเล็ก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 ทูมโอ้โหเอาวันนี้มันสุกร์มันมันก็เลยมองเหมือนว่าคนเยอะนิดนึงแต่สักพักแล้วก็จะเรียบงูบ
มีรถขึ้นมานิดนึง
มีรถขึ้นมานิดนึงนะฮะเราจะไป เราก็จะไปล่อนๆเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะ
ร้านยำดีค่ะ
พยายามเส้นนูนนะฮะจะได้ตัวใหญ่ น้ำน้ำไปสิ
เอาใครใครเข้ามาก็ฝากกดฝากกดไลค์กดแชร์
โอ้โหเจ๊ปุ มเจ๊ปุม
กดไลค์กดแชร์ก่อน
อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันแล้วก็เอพาไปเที่ยวไหน ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ
กด subscribe คุยด้วยนะ ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะคะคลิปต่อไป บ๊ายบาย
บาย